ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า คาดกันว่าหากจะต้องจัดหาวัคซีนมาฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนทั้งประเทศ จะต้องใช้วัคซีนเกือบ หนึ่งร้อย ล้านโดส และเพื่อให้วัคซีนคงประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้สูงสุด จึงจำเป็นต้องจัดเก็บในอุณหภูมิที่กำหนด ตั้งแต่ต้นทางการนำเข้าไปจนถึงปลายทางคือประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีน แต่ที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่มีระบบกำกับ ติดตามและดูแลการนำเข้าวัคซีนตลอดทั้งกระบวนการ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติจึงได้สนับสนุนทุนวิจัยแก่มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อพัฒนาระบบควบคุมอุณหภูมิ และติดตามตรวจสอบย้อนกลับในการขนส่งและเก็บรักษาวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือระบบโซ่ความเย็น
จุดสำคัญที่สุดของแนวคิดนี้ก็คือเป็นการบูรณาการข้อมูลจากผู้นำเข้า จากผู้ซื้อ จากผู้กระจายสินค้า จากผู้ขนส่งสินค้า จากโรงพยาบาลที่จัดเก็บวัคซีนให้กับประชาชน จนถึงจุดฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะคะ ดังนั้นการที่เราสามารถรวมข้อมูลทุกส่วนเข้าด้วยกัน แล้วก็เห็นเป็นภาพใหญ่เพื่อการบริหารจัดการภาพรวมของประเทศ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่เป็นการบูรณาการข้อมูลทั้งหมดครั้งแรก คือระบบการบริหารจัดการ supply chain นี้นะคะ ประชาชนสามารถมั่นใจได้ว่าวัคซีนที่นำเข้าทั้งหมดได้ถูกจัดบริการให้กับประชาชนทั้งหมดเช่นกัน และวัคซีนทั้งหมดที่ถูกบริการให้กับประชาชนนั้น เราควบคุมคุณภาพตั้งแต่นำเข้าจัดเก็บจัดส่ง แล้วก็จัดเก็บที่โรงพยาบาลจนกว่าจะฉีดให้กับประชาชน